สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เราก็จะมาพูดถึงประเด็นเรื่องของพญานาคกันนะคะ ซึ่งชื่อเดิมของพญานาคก็คือ ปู่ปาริจิตนคราช ล่าสุดนั้นได้มีการเปลี่ยนชื่อใหม่ ซึ่งป้าแตนได้มีการบอกว่า มีคนคนหนึ่งบอกว่า ปู่ปาริจิตนคราช หมดฤทธิ์แล้วที่จะช่วย หรือคุ้มครองลุงพลป้าแตน วิธีการแก้ก็คือ เปลี่ยนชื่อจากปู่ปาริจิตนคราช ซึ่งก็เปลี่ยนชื่อใหม่บอกว่า ชื่อ พราลิจิตพญานาคานคราช ซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งก็บอกว่า ถ้าเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว พญานาค องค์นี้ท่านก็จะคุ้มครอง ลุงพลและเสริมบารมี พญานาคจะได้มีพลัง และเสริมบารมีให้ลุงพลป้าแตนด้วย ส่วนป้ายนั้นก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนคนที่นำมาให้ ก็คือผู้ใหญ่นิ่มเป็นคนนำมาส่งให้ ซึ่งเราก็รอดูกันต่อไปว่า ชื่อใหม่ขององค์พญานาค องค์นี้จะให้โชค และคุ้มครองลุงพลป้าแตนหรือไม่ อันนี้เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ มาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความว่า เถิกบอกว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นอาจารย์บอกว่าพญานาค ปู่ปาริจิต หมดพลังที่จะคุ้มครองเน อาจารย์เลยบอกว่าให้เปลี่ยนชื่อใหม่ เป็นปู่ปริขิต จะได้มีพลังมาเสริมบารมีให้เน และตอนนี้ป้ายก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่ลานพญานาค เถิกบอกว่ามี เอฟ ซี ทำป้ายให้ แต่กูคนหนึ่งละไม่เชื่อ เพราะกูได้ยินมันพูดในไลฟ์สดว่า มันให้เงินผอบอไปห้าพันบาท ไปทำป้าย แล้วมันก็บอกว่าเป็นเงิน เอฟ ซี ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า รูปปั้นอันเดิมจะกี่ชื่อก็เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว พญานาค หมดพลัง ก็ปล่อยลงน้ำไป ส่วนเนก็ไปนอนพักผ่อน ในคอกทุกอย่างก็จบจ้า เอาที่สบายใจเลยนะจ๊ะ ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นปลัดขิกไปเลยคะ ยังพอเรียกลูกค้าเข้าร้านได้บ้าง ฮ่าฮ่าฮ่า จะเปลี่ยนชื่อถามท่านปู่พญานาคหรือยัง ตอนนั้นบอกว่าองค์ปู่มาเข้าฝันบอกให้ตั้งชื่อปาริจิต จำได้ข่าวช่องหนึ่งมีคลิปพระพลเคยสัมภาษณ์ไว้ เรามาต่อกันที่ทางฝั่ง เอฟ ซี ของลุงพลกันนะคะ เอฟ ซี ลุงพลก็ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า วจีกรรม วิวาทะ ตะกะของพวกโลกแบน เคยนึกสงสัยไหมครับว่าเพราะเหตุใดกลุ่มคนที่จงเกียรติจงชังลุงพลอยู่ในขณะนี้ จึงไม่สามารถที่จะอดทนรอคอยให้คดีการเสียชีวิตของเด็กวัยสามขวบ ดำเนินไปตามขั้นตอน ของกระบวนการยุติธรรม โดยที่คนเหล่านี้มีความพยายามเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องการจะเห็นคนที่ชื่อชัยพล ได้รับโทษจากคดีที่เกิดขึ้นนี้ ให้จงได้ หรืออย่างน้อยๆก็ขอให้ถูกจำคุก จากคดีสัพเพเหระอื่นๆก็ยังดี หากวิเคราะห์จากพฤติกรรมที่ได้กล่าวมานี้ ก็พอที่จะสรุปโดยสังเขปได้แล้วว่า นี่คือสำนึกด้านมืด ภายในจิตใจของพวกเขาที่อยากจะเห็นนายชัยพล ได้รับโทษจากคดีอะไร ก็ได้สักคดีหนึ่งเพื่อสนองความสะใจของตนเอง และกลุ่มก๊วน มิใช่เพื่อทวงถาม ความเป็นธรรมแต่อย่างใด หรืออีกในหนึ่งก็น่าจะตีความได้ว่า ไม่ว่าจะเอาลุงพลเข้าคุก ด้วยวิธีใดก็ตามก็ขอให้รีบดำเนินการให้เร็วที่สุด มิเช่นนั้น ต่อมริษยาที่ฝังลึก อยู่ภายในใจของพวกเขา อาจจะต้องระเบิดตูมภายในระยะเวลาอันใกล้นี้ บางคนถึงกับคอมเมนต์ตามช่อง YouTube ไว้เลยว่า ตราบใดที่มึงยังลอยนวลอยู่ กูก็จะขอจองล้างจองผลาญ ตามด่ามึงอยู่อย่างนี้ อ่านจบ ผมก็ได้แต่นึก ปรงสังเวช ในใจว่า โอ้ล่ะหนอ เพียงแค่ได้ยินได้ฟัง ลมปากเน่าๆของใครก็ไม่รู้ รู้แค่เพียงว่ากลุ่มคนที่นำเรื่องเหล่านี้มากระซิบให้ได้ยิน เป็นกลุ่มแนวร่วมที่เกลียดชังลุงพลเช่นเดียวกัน จึงพากันหลงเชื่อเสียเป็นวรรคเป็นเวรราวกับว่า ผู้ที่ได้นำข้อมูลมาส่งต่อให้กับตน เป็นผู้ที่สะกดรอยตามฆาตกรไปติดๆชนิดที่อาจจะกล่าวได้ว่า แทบจะหายใจ รดต้นคอคนร้ายกันเลยทีเดียว ผมจึงค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า กลุ่มคนที่มีเซลล์สมองที่เบาบางเหล่านี้ อาศัยปะปนกับคนปกติอยู่ทั่วทุกมุมโลก ถึงขนาดมีกลุ่มคนจากประเทศต่างๆได้รวมตัวกันก่อตั้งชมรม ที่มีชื่อว่า ชมรมโลกแบนขึ้นมา อย่างเป็นร่ำเป็นสัน เป็นชมรมที่มีสมาชิกจากทั่วโลกนับแสนคน โดยที่คนกลุ่มนี้มีความเชื่ออย่างสนิทใจว่า โลกของเรามีรูปประพันธ์สันฐานที่แบนราบ ไม่ใช่เป็นรูปทรงกลมอย่างที่คนทั่วโลกเข้าใจกัน แถมยังหยิบยกทฤษฎีที่สุดแสนจะพิลึกพิรันเพื่อนำมาสนับสนุนความเชื่อ อันสุดโต่งของพวกเขา ตัวอย่างเช่น อ้างว่าถ้าโลกมีรูปร่างเป็นทรงกลมแล้วล่ะก็ ฮอลิคอปเตอร์ที่ลอยลำอยู่เฉยๆในทวีปเอเชีย ก็น่าจะลอยอยู่เหนือทวีปอเมริกาได้เองภายใน สิบสอง ชั่วโมง แต่เพราะโลกของเราไม่ได้เป็นทรงกลม ฮอลิคอปเตอร์จึงยังคงลอยลำอยู่ที่เดิม นั่นย่อมเป็นเครื่องพิสูจน์ที่แสดงให้เห็นว่า โลกไม่ได้มีรูปประพันธ์สันฐานเป็นทรงกลม อย่างที่ กาลิเลโอ หรือนักวิทยาศาสตร์ได้กล่าวไว้ ถึงตรงนี้แม้ว่าฝ่ายที่พิสูจน์จนแน่ชัดว่า โลกกลมจะนำทฤษฎีแรงดึงดูดของโลก มาอธิบายจนปากเปียกปากแฉะ แต่คนกลุ่มนี้ก็ยังคง ยืนยันความเชื่อของตนไม่เปลี่ยนแปลง ตามด้วยการฟันธงอย่างมั่นอกมั่นใจอีกด้วยว่า คนส่วนใหญ่ ที่ไม่เห็นด้วยกับทฤษฎีของพวกเขา เป็นกลุ่มคนที่สุดแสนจะโง่เง่าเต่าตุนไปโน่นเลย นับว่าเป็นแนวคิดที่ใกล้เคียงกับคนกลุ่มหนึ่งในบ้านเราที่เริ่มต้นจากการเสียชีวิตของเด็กวัยสามขวบ จนกลายเป็นความซวยของชายคนหนึ่ง ที่ยังมีชีวิตอยู่ จากการที่เขาได้ถูกคนกลุ่มหนึ่ง ระดมกันด่าว่าร้ายต่างๆนานา แม้ว่าเรื่องต่างๆ ที่ได้ นำมากล่าวหานั้น จะได้รับการพิสูจน์จนแน่ชัดว่า เป็นเรื่องที่ถูกกุขึ้น เช่น เรื่องที่เขาถูกใส่ร้าย ว่าหอบลูกหอบเมียหนีการจับกุม แต่ในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผยออกมาว่า แค่เดินทางไปร่วมงานแต่งของยูทูบเบอร์คนหนึ่ง เท่านั้นเอง หรือเรื่องที่ถูกใส่ร้ายว่า แอบไปจ้างช่างที่ลงหล่อพระ ให้หล่อพระพุทธชินราช ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นราคาที่ถูกกว่าราคาจริง ถึงครึ่งต่อครึ่ง แต่แล้วความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น เนื่องจากมีกลุ่มผู้ใหญ่ใจบุญจากจังหวัดพิษณุโลก เป็นผู้ที่ว่าจ้างให้ หล่อพระพุทธชินราช องค์นี้ขึ้น แต่เรื่องที่ได้รับการพิสูจน์จนชัดเจนแล้วว่า ยังถูกนำมาโพสต์ เพื่อโจมตีเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน โดยที่กลุ่มคนที่หลงเชื่อ ก็ยังหลงเชื่ออยู่เช่นเดิม แถมยังพยายามหาเหตุผล ที่ฟังอย่างไรก็ฟังไม่ขึ้น มาสะกดจิตตัวเอง เพื่อต้องการเอาชนะ โดยการหมกมุ่นอยู่กับชุดข้อมูลเดิมๆ ที่พวกเขาได้รับข้อมูลจากเพจ มาตั้งแต่แรก ยังไม่นับรวมกับอีกหลายหลากมากข้อมูล มีทั้งยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการทางกฎหมาย ซึ่งมีแนวโน้มว่า ลุงพลน่าจะหลุดแทบจะทุกคดี รวมไปถึงสารพัดเรื่อง ที่ถูกสร้างขึ้นมา กล่าวหาแบบตีกิน จะมีที่เป็นคดีแน่นอนแล้วเพียงไม่กี่คดี คือคดีที่ถูกฟ้องร้องว่าบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน คดีตัดต้น กะรางป่าไปสองต้น คดีเอามือลูบหลังและเขย่าไมค์นักข่าว โดยที่สองคดีแรก เป็นการกระทำที่ขาดเจตนา ซึ่งน่าจะได้รับการลดหย่อน ให้รับโทษเพียงแค่สถานเบา จากเรื่องราวทั้งหลายที่เกิดขึ้น ย่อมเป็นเพียงเครื่องที่บ่งชี้อย่างชัดเจนเลยว่า กลุ่มคนที่ได้นำมากล่าวในข้างต้นนี้ มีความดื้อรั้น ที่ไม่ต่างจากชมรมโลกแบนในต่างประเทศ แต่อาจจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างก็คือ กลุ่มคนที่เป็นสมาชิกของชมรมโลกแบน นอกจากความเชื่อ ที่ค่อนข้าง จะสุดโต่งของกลุ่มพวกเขาแล้ว ก็ไม่เคยนำความเชื่อนี้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร หรือใส่ร้ายป้ายสีให้ใครต้องย้ายบ้านเข้าไปอยู่ในคุก ซึ่งแตกต่างกับกลุ่มคนบางคนในบ้านเรา นอกจากจะฝังจิตฝังใจกับความเชื่อของตนแล้ว ยังคิดวางแผนเพื่อใส่ร้ายป้ายสีผู้บริสุทธิ์ จนถึงขั้นไม่ให้มีที่ยืนในสังคมอีกต่อไป ประเด็นที่สำคัญที่จะต้องนำมากล่าวถึงคือ นอกจากคนกลุ่มนี้จะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงความคิดของตนเอง ให้ดำเนินไปบนเส้นทางที่ถูกที่ควร ยังมีเจตนาที่จะสร้างความวุ่นวายให้กับคนในสังคม โดยการดูถูกเหยียดหยาม และด่าใครก็ตามที่เสนอหน้ามาแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างจากพวกเขา ท่านเชื่อหรือไม่ว่า คนเหล่านี้ยังคงปะปนอยู่ในสังคมอีกเป็นจำนวนมาก และน่าจะมีดีกรีความบ้า ที่พอปัดพอเวียง หรืออาจจะมากกว่าชมรมโลกแบนของต่างประเทศเสียด้วยซ้ำ แฮชแท็ก โซดาน้ำ นี่ก็คือ ข้อความ จากทางฝั่ง เอฟ ซี ของลุงพลนะคะ